ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่ 2 ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถขบวนที่ 31 ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สุดปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
ยายยายคงชอบกิน ยายคงชอบกินข้าวเหนียวพลอย มันเป็นกล่องเล็กๆนะอ้อย ค่ะค่ะ นะ พอพอ ค่ะ แม่ไหนจะพอ บอกนะแม่นะ
วันนี้มาตามเวลาแล้วนะครับ 355 ปลายทาง Banpong รถแอร์มาด้วยนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ชานชาลาจะอยู่ด้านขวาของขบวนรถ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้ได้สิ้นสุดปลายทางที่สถานี Banpong แล้วค่ะ สถานี Banpong ในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังจะเข้าสู่สถานี Banpong ในชานชาลาที่ 2 เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 169 ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สุดปลายทางสถานียะลา ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ และมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ 2 ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอาคารสถานี โดยให้ท่านใช้สะพานลอยทางเดินข้ามทางรถไฟไปยังชานชาลาที่ 2 สำหรับผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 8 ให้ท่าน รอรับการโดยสารได้ตรงบริเวณใต้โครงหลังคาเหล็กสีเหลือง และสำหรับผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารชั้นที่ 9 เป็นต้นไปให้ท่านรอรับการโดยสารได้ตรงบริเวณเต็นท์ที่ตั้งอยู่บนชานชาลาค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถเร็วขบวนที่ 169 ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สุดปลายทางสถานียะลา ขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบในชานชาลาที่ 2 สถานีบ้านโป่งต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่ 2 ขณะนี้เป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 351 ต้นทางสถานีธนบุรี สุดปลายทางสถานีราชบุรี ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครชุม สถานีคลองตาคต สถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับ
เรา 351ถึงใต้บ้านโป่งเป็นการเรียบร้อยเปลี่ยนขวาเดินทางขึ้นครับ
ขอขอบคุณค่ะ